ในแก้วกาแฟมีต้นไม้อะไรบ้างครับ จริงๆแล้วกะจะไปหาชื่อมาตอบให้นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า เอามาให้ทุกคนช่วยดูแล้วกันนะคะ ว่ามีต้นอะไรในแก้วกาแฟหรือพวกแจกันบ้าง ต้นนี้เป็นต้นที่อยู่ได้ทั้งบนดินและในแจกันในน้ำนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อชื่อว่าต้นอะไรนะ เพราะว่าเหมาะกับเลี้ยงในบ้าน เพราะว่ามันตายยากมากเลย นี่ แล้วก็ต้นนี้มีคนให้มานะคะ ชื่ออะไร ใบมีหลายสีตั้งแต่เข้มจนถึงอ่อน แล้วก็หลังใบก็จะมีสีด้วย เลี้ยงในน้ำได้เหมือนกันค่ะ ใส่แก้วไว้ แล้วก็ต้นนี้จะคล้ายๆต้นแรกนะ เรามีหลายต้นมาก แต่ว่าใบมันจะมันๆกว่านะ เนี่ย ทรงใบต่างกันนิดหน่อยนะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงง่าย สามารถแยก ตัวหน่อมันออกมาใส่แยกหลายกระถางหลายแจกันได้ ปลูกในดินได้เหมือนกัน อันนี้เราก็จากต้นเดียวนะคะ แยกออกมาเป็นสองกอแบบนี้ ก็มีที่ปลูกไว้ในดินด้วยอยู่ตรงโน้นอีกหนึ่ง กอใหญ่มาก งามไวมากเลย แล้วก็ใบมีหลายสีด้วยนะคะ บางใบจะเป็นใบด่าง แล้วก็บางใบก็จะเป็นสีแบบขาวๆแบบเนี้ย น่ารักอะ สีอ่อนอะ ดูสิ ก็อันนี้ก็ไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะคะ ต้นนี้มันดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่อะ ก็มีต้นนี้นะคะ แต่ว่าน้องต้นนี้ดูไม่ค่อยจะงาม ไม่รู้จะตุยหรือยัง ตอนที่งามๆเราก็ใบน่ารักอยู่นะคะ จะออกมาเป็นกิ่งยาวๆ อีกต้นที่เลี้ยงง่ายในบ้านและใส่แจกันใส่แก้วได้นะคะ มีอยู่ตรงสวนด้วยค่ะ ปลูกในดิน แต่ต้องไปเข้ากลุ่มต้นนี้ต้นอะไร ถ้าใครรู้ก็ฝากบอกด้วยนะคะว่าต้นไหนต้นอะไร